สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประเทศไทย 247 นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันและผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข่าวสารต่างประเทศของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะมีข่าวลือหนึ่งที่น่าจะทำให้หลาย ๆ ท่านรู้สึกไม่สบายใจกันอยู่ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลเนี่ยแพร่สะพัดกันเร็วมากเลย เรื่องที่ว่าผู้นำของประเทศเพื่อนบ้านเราทางตะวันออกกำลังจะไปจับมือกับพม่า แล้วก็ซ่องสุมอาวุธเพื่อเตรียมจะสร้างความขัดแย้งกับประเทศไทยอีกครั้ง
ครับผม เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากจริง
วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันแบบค่อยๆ แกะ ค่อยๆ วิเคราะห์กันไปนะคะ ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรกันแน่ อยากจะให้ช่วยเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังสักหน่อยได้ไหมคะว่าข่าวลือที่ว่าเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
ๆ ได้เลยครับ คือต้นตอหลักๆเลยเนี่ยมาจากเพจใน Facebook ครับ ซึ่งเป็นเพจที่มีผู้ติดตามอยู่พอสมควรเลยนะ อย่างเช่นเพจที่ชื่อว่า คณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาล หรืออีกเพจก็ไอเสือทะยานฟ้าอะไรทำนองนี้ครับ
โอ้โหแค่ชื่อก็ฟังดูน่าเกรงขามเลยนะคะ
ครับผม
แล้วในเพจพวกนี้เขาโพสต์เนื้อหาอะไรบ้างคะ ถึงทำให้คนเชื่อแล้วก็แชร์กันเยอะขนาดนี้
หลักๆ เลยเนี่ยเขาจะมีการโพสต์ภาพนิ่ง แล้วก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆ ครับ โดยอ้างว่าเป็นภาพการเคลื่อนไหวยามค่ำคืน มีการเสริมกำลังอาวุธหนักเข้ามาที่แนวหน้า
อืม
แล้วก็จะมีภาพที่ดูน่ากังวลมากๆ ก็คือเป็นภาพที่ทหารกับชาวบ้านกำลังช่วยกันขนอาวุธ มีทั้งปืน มีทั้ง RPG เลยนะครับ ขนขึ้นรถกระบะกันแบบเร่งรีบมาก ดูผิดปกติไปหมด
แค่ฟังก็น่าตกใจแล้วนะคะ
ยังมีอีกครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ข่าวนี้มันแพร่กระจายไปเร็วมาก คือการอ้างว่าผู้นำของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเกิดความแค้นจากการพ่ายแพ้ครั้งก่อนๆ ก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับผู้นำของพม่าโดยตรงเลย
เพื่อที่จะชวนมาเป็นพวกกันเหรอคะ
ถูกต้องครับ ชวนมาเป็นพวกเพื่อที่จะสร้างความขัดแย้งกับประเทศไทยโดยเฉพาะ
อ๋อ พอมีประเด็นเรื่องการจับมือกันแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยยิ่งทำให้คนรู้สึกกังวลมากขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ
ฟังดูน่ากังวลจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องพม่านี่แหละค่ะ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะที่ทางพม่าจะหันมาร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อสร้างปัญหากับเราจริง
ถ้าให้ตอบแบบวิเคราะห์จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะครับ ต้องบอกว่าโอกาสที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นได้จริงเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
ๆ เป็นไปไม่ได้เลยเหรอคะทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นล่ะคะ
มีเหตุผลหลักๆ อยู่ 2 ข้อใหญ่ ๆ เลยครับ ข้อแรกเนี่ยคือพม่าต้องพึ่งพาไทยอย่างมากในสถานการณ์ปัจจุบัน
พึ่งพาเราในเรื่องไหนบ้างคะ
คือตอนนี้รัฐบาลทหารพม่าเองเนี่ยเขามีปัญหากับกลุ่มติดอาวุธชนกลุ่มน้อยจำนวนมากอยู่แล้ว โดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่ติดกับไทยแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยง ไทยใหญ่ หรือแม้กระทั่งว้าแดง
อ๋อ กลุ่มที่เรารู้จักกันดี
ครับผม ซึ่งไทยเราเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นกันชนที่ช่วยควบคุมไม่ให้กลุ่มเหล่านี้แข็งแกร่งขึ้นไปกว่านี้ การที่พม่าจะหันมาเป็นศัตรูกับไทย มันจึงไม่เป็นผลดีกับความมั่นคงของพม่าเองเลยแม้แต่น้อยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเขามีปัญหากับเรา เขาก็จะลำบากมากขึ้นในการรับมือกับกลุ่มต่างๆ ที่ชายแดน
ถูกต้องครับ นั่นคือประเด็นแรก ส่วนประเด็นที่ 2 ที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ การตัดสินใจเปิดศึกกับไทยเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตายทางการเมืองของผู้นำพม่าเลย
ฆ่าตัวตายเลยเหรอคะทำไมถึงขนาดนั้น
เพราะว่าทันทีที่พม่าเปิดศึกกับไทยเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ กลุ่มติดอาวุธชนกลุ่มน้อยต่างๆ ที่รอโอกาสอยู่แล้วเนี่ย เขาจะลุกฮือขึ้นต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าพร้อมกันทันที
โอ้โห
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีกองกำลัง PDF ซึ่งเป็นคนพม่าด้วยกันเองที่ต่อต้านรัฐบาลทหารอยู่แล้ว กลุ่มนี้ก็จะฉวยโอกาสนี้ในการโค่นล้มอำนาจเหมือนกัน
ก็คือจะโดนรุมจากทุกทิศทุกทางเลยทั้งศัตรูภายนอกและศัตรูภายในประเทศ
ใช่ครับ การตัดสินใจรบกับไทยจึงเป็นการตัดสินใจที่ต้องใช้คำว่าโง่มากของผู้นำพม่า มันมีแต่เสียกับเสียไม่มีทางได้อะไรกลับคืนมาเลยครับ
ฟังดูแล้วก็สมเหตุสมผลมากค่ะ ทีนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการรบแล้ว อยากจะให้ลองสมมุติดูเล่นๆว่า ถ้ามันเกิดการรบกันขึ้นมาจริง ๆกำลังทหารของไทยกับพม่าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ พอจะรับมือไหวไหม
ครับ เป็นคำถามที่ดีมาก ในภาพรวมนะครับ ศักยภาพทางทหารของไทยกับพม่าเนี่ย ถือว่ามีความใกล้เคียงกันมาก หรืออาจจะเรียกว่าเท่าเทียมกันเลยก็ได้
เท่าเทียมกันเลย
ครับ ซึ่งหมายความว่าถ้ารบกันจริงๆ เนี่ย จะเสียหายหนักมากทั้งสองฝ่าย แล้วก็จะกินกันไม่ลง
อ๋อ
อย่างกองทัพอากาศเนี่ย พม่าเขาก็มีเครื่องบินรบที่มีศักยภาพสูงอย่างมิก 29 หรือซู 30 ส่วนของไทยเราก็มี F16 และก็กริปเพนซึ่งก็ถือว่าทัดเทียมกันครับ ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลย
แล้วถ้าเป็นกองทัพเรือกับกองทัพบกล่ะคะ
กองทัพเรือของพม่าเนี่ยถือว่าใหญ่มีเรือดำน้ำด้วย แต่ถ้าดูจำนวนเรือรบโดยรวมแล้วของไทยเรามีจำนวนมากกว่า ส่วนกองทัพบกก็มีอำนาจการยิงที่รุนแรงทัดเทียมกันมากๆครับ
สรุปก็คือว่าต่างฝ่ายต่างก็รู้ดีว่าถ้าเกิดรบกันขึ้นมาเนี่ย ก็คงจะเสียหายหนักกันทั้งคู่
ถูกต้องครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นแน่นอน
ค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วก็ยิ่งเห็นด้วยเลยว่า โอกาสที่จะเกิดสงครามมันน้อยมากจริง ๆ แต่มันก็เกิดคำถามขึ้นมาอีกค่ะว่า แล้วทำไมประเทศเพื่อนบ้านถึงต้องปล่อยข่าวแบบนี้ออกมาด้วยล่ะคะ
นั่นแหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้เลย พอเราตัดความเป็นไปได้ที่พม่าจะเข้ามาร่วมมือออกไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นภาพชัดขึ้นทันที ว่าข่าวลือทั้งหมดนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ภายในของประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นต้นตอของข่าวล้วนๆเลยครับ
สถานการณ์ภายในของเขาเป็นยังไงเหรอคะ ถึงต้องทำแบบนี้
ต้องบอกว่าผู้นำของเขาเนี่ยกำลังเสียหน้าอย่างรุนแรงครับ จากหลังจากความพ่ายแพ้ในความขัดแย้งครั้งก่อนๆมันทำให้เขาแทบจะไม่มีที่ยืนเลย ทั้งในประเทศตัวเอง แล้วก็ในสายตาชาวโลก
ประชาชนในประเทศก็เริ่มไม่เชื่อมั่นแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ประชาชนเริ่มมองว่าผู้นำของเขาไม่ได้เก่งไม่ได้ฉลาดอย่างที่เคยสร้างภาพเอาไว้ ซึ่งความไม่พอใจแบบนี้มันอันตรายมาก เพราะมันอาจจะนำไปสู่การลุกฮือ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็เลยต้องพยายามสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีข้อมูลว่า ถึงแม้กองทัพของเขาจะมีอาวุธที่ทันสมัยจากจีน อย่างพวกจรวดต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
แต่ปัญหาคือ ทหารของเขาใช้ไม่เป็นครับ
ใช้ไม่เป็นหมายถึงว่าขาดการฝึกฝนเหรอคะ
ขาดความชำนาญ ขาดการฝึกฝนที่มากพอครับ มันเลยทำให้อาวุธที่มีอยู่เนี่ยใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นการปล่อยข่าวเพื่อหาพวกเนี่ยมันจึงเป็นเหมือนการแสดงละครมากกว่า
แล้วละครฉากนี้เขาพยายามจะหาพวกให้ได้จริง ๆ หรือเปล่าคะ
มีความพยายามครับ ก่อนหน้านี้เขาพยายามจะไปชวนเวียดนามกับลาวมาเป็นพวกด้วย แต่ก็ไม่มีใครเอาด้วย ไม่มีใครคบด้วย
ก็เลยต้องหันไปหาพม่าแทน
ใช่ครับ หันไปหาพม่าเพื่อยุแยงให้รบกับไทยแทน แต่ก็อย่างที่เราวิเคราะห์กันไปแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย
สรุปแล้วข่าวลือทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่การปล่อยข่าวของฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อพยายามหาพวก แล้วก็เพื่อรักษาหน้าของผู้นำตัวเองเอาไว้เท่านั้นเอง ไม่ได้มีมูลความจริงอะไรเลย
ถูกต้องทั้งหมดเลยครับ
ฟังแบบนี้แล้วก็ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะท่านผู้ฟัง ข่าวลือที่แพร่สะพัดกันอยู่เนี่ย เป็นเพียงการปล่อยข่าวจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังมีปัญหาภายใน แล้วก็ต้องการหาพวกเท่านั้น ซึ่งโอกาสที่พม่าจะเข้ามาร่วมด้วยนั้น แทบไม่มีเลย
ครับผม เพราะพม่าเองก็ต้องพึ่งพาไทยในหลาย ๆ ด้าน และการรบกับไทยก็ไม่เป็นผลดีกับใครทั้งสิ้นเลยครับ
ค่ะ
ผมอยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะครับ คือในยุคที่ข่าวสารมันไปเร็วแบบนี้เนี่ย เราในฐานะประชาชนต้องมีสติในการรับข่าว ต้องค่อยๆคิด ค่อยๆ วิเคราะห์ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปกับข่าวลือที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์บางอย่างนะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่มาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ให้พวกเราได้เข้าใจอย่างชัดเจนเลย
ยินดีครับ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบรายการของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องข่าวประเทศไทย 247 ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่เราจะนำมาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและผู้เชี่ยวชาญต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ